ภาพบรรยากาศการลงแขกเกี่ยวข้าวไร่ หรือซอแรงของเครือข่ายข้าวไร่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในพื้นที่ ตำบลพ่วงพรมคร อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งสืบสานวิถีชาวไร่ชาวสวนที่ว่างเว้นจากการปลูกยางพารา ครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สี่
ของพื้นฐานที่เราต้องกินทุกวันคือข้าว แล้วก็เป็นข้าวดั้งเดิมของคนเคียนซา ข้าวไร่พันธุ์หอมบอนนะครับ เราเป็นวิถีที่เราได้รื้อฟื้นกลับมาเพื่อทำความสมบูรณ์สู่ชุมชน ที่สำคัญที่สุดที่มันแฝงอยู่ตรงนี้คือความรักความสามัคคีนะครับ การจะสร้างพลังเรื่องอื่นในการทำงานเรื่องระบบเศรษฐกิจ ระบบสังคม ถ้าได้แรงรักแรงใจจากการมาร่วมแรงกันเกี่ยวข้าวเนี่ย มันจะทำให้เรารักกันแบบลึกๆ แล้วก็รักนานด้วยนะก็ก็ชื่นชมยินดีมากแล้วก็ที่สำคัญมีลูกนักเรียนมาด้วย ได้รู้พื้นฐานพื้นถิ่นวิถีของพ่อแม่
ไอ้ส่วนผมนี่ก็ แปดปีปีนี้ก็ไม่ต้องถือข้าวสารเลย ทำทุกปี
นอกจากบริโภคแล้วกินเองในครัวเรือนแล้วเราได้เอาทำยังไงบ้างคะผลผลิตจากข้าวไร่ในแต่ละปี
มาก็ได้ปั้นเพื่อนกินมั่งค่ายอ่ะ
ถ้าค่ายนี่ราคามันอยู่ยังไงอ่ะ
ก็ตั้งหกร้อยค่ายข้าวสารนะ ส่วนมาไอ้ในพื้นที่ที่เอิ้นก็ตั้งแต่ว่ามันไม่มีข้าวมามันไม่มีให้ มันไม่มีข้าวง่าย ครับเพราะว่าทำก็แบบว่าพอพอกินได้กันแบบนั้น เลือกกินมันน้อยเทมันไม่เคยมีอ่ะ เนี่ยก่อนย่างแปลงหนึ่งทำได้สามปี
ของการนะครับที่จะเฉลี่ยรายได้ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยผมว่าความเป็นมีเสถียรภาพของราคามันจะ มันจะ ดีขึ้น
กิจกรรมเกี่ยวก้อยมาเกี่ยวข้าว เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของชุมชนร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อสร้างแปลงข้าวไร่ปลอดสารต้นแบบในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวไร่ของเกษตรกรไปสู่ตลาด ภายในงานนอกจากลงแขกเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะเป็นการจำหน่ายข้าวสารจากแปลง อินทรีย์ การตำข้าวเม่า และการหุงข้าวใหม่มารับประทานร่วมกัน นางสาวกนิกาแพรแก้ว มูลนิธิภาคใต้สีเขียว นักข่าวพลเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงาน